สวัสดีค่ะมาเจอกับนุกนะคะ วันนี้เนี่ยนุกได้ลงไปเหมาเซเว่นมานะคะกับสิ่งนี้เลย BB CC เป็นครีมซองต่างๆ ที่เป็นในหมวดของพวกรองพื้นนะคะ หรือว่าที่ใช้กับหน้านั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวกันดีกว่าว่าตัวไหนมันดีมันเด็ดมันโดนยังไง หรือว่าตัวไหนมันห่วยแตกอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มจากตัวแรกเลยดีกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างหน้าตาแปลกจากตัวอื่นนะคะ อันนี้คือของ Maybelline Clear Smooth All in One BB Cream อันนี้ต้องบอกว่ามันน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคนที่ชอบการปกปิดอยู่แล้วสำหรับพวกแบบ BB ครีมของ Maybelline นะ แต่ว่าข้อเสียของอันเนี้ยที่นุกแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคก็คือ มันไม่มีพวกฝาปิดอะค่ะทำให้เราพกไปไหนยากแล้ว ในปริมาณครีมที่มันเยอะอย่างเงี้ยพอมันไม่มีฝาปิดอะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ใช้ได้แบบไม่หลายครั้ง เพราะว่ามันจะสกปรกนะคะ แต่ตัวเนี้ยเขาปกปิดแบบ ค่อนข้างดีเลิศนะ ถ้าเกิดว่าสายปกปิดก็คือ พอไหวอยู่อะไรอย่างนี้ แต่กลิ่นน้ำหอมแรงมาก ให้ดู เดี๋ยวลองดูเวลาที่ลงไปที่ผิวหน้านะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตัวที่สองนะคะที่นุกหยิบมาได้นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้แอบบอกเลยว่าเป็นตอนนี้เป็นลูกรักหนึ่งในใจของนุกนะคะ อันนี้เป็นนามิ Aura Glow Collagen Snail BB Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันดีตรงที่มีฝาปิดเห็นไหมประเด็นคือสิ่งที่ดีกว่านั้นคือตัวเนื้อ BB ของเขาเนี่ยมันดีมากเลยค่ะ <laughs> มันดีจริงๆ มันดีแบบดีงามมากไม่เหมือนแบบที่ขายในเซเว่นเลยอะประเด็นคือ เนื้อของ BB ครีมเนี่ยมันยืดเพราะมันเป็นหอยทากเห็นไหม เห็นความยืดของมันไหมคือมันยืดจริง แล้วก็ลงไปอ่ะ ชอบตรงที่ว่ามันแบบ มันฉ่ำอ่ะคือมันมีความเปียกอยู่ด้วยทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะแล้วก็แบบพอลงหน้าไปอ่ะมันก็สีแบบกลืนไปกับหน้าด้วย ทำให้หน้าดูแบบ glow มีออร่าแล้วก็ดูแบบดูเงา ธรรมชาติอ่ะ ให้ดูแบบคือตัวเนี้ยลูกรักเลยอ่ะจริงๆนะตอนเนี้ยแล้วแบบมันก็จะหายยืดถ้าเราเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบนหน้าเพราะว่านุกชอบตัวนี้มากๆเลยอ่ะมัน happy มากนะ มาถึงตัวที่ 3 กันบ้างนะคะกับอันนี้เลย หลายๆคนก็ต้องเห็นบ่อย อันนี้สมูโตะนะคะคอลลาเจน BB and CC ครีมต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเคยลองใช้มาแล้วแล้วไม่ปลื้มเลย มันไม่เป็นแบบมันไม่ใช่ BB หรือ CC เลยอะมันไม่ปกปิดไม่เปลี่ยนสีผิวไม่อะไรเลยไม่อะไรเลยอะคือเนื้อครีมของเขามันเหมือนครีมบำรุงหรือไม่ก็แบบเป็นแค่เบสอะไม่ควรเรียกว่าแบบ BB ครีมให้ดูนะคะว่าแบบ มันไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆแล้วแบบเกลี่ยมาแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็นคราบๆหน่อยด้วยซึ่งไม่รู้ว่าแบบมันช่วยเรื่องอะไรจริงๆนะดูดิ ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงลงไปที่หน้าก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะคะหนูก็เลยคิดว่าตัวนี้ไม่ work นะคะ <laughs> ถ้าแบรนด์มาได้ยินต้องขอโทษด้วย คือมันไม่แบบไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบที่แบบว้าวนะคะก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ สำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ อันนี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นใช้ไปในคลิปนู้นนะ อันนี้เป็นนามิ Magic White One Step Wow CC Cream นะจ๊ะ มีฝาอีกเช่นกัน นะเราก็ลงมา ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือแบบไม่ดูขาวโดดเกินไปนะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนาพอสมควรนะ แล้วก็ปกปิดดี ถ้าเกิดว่าหน้ามีปัญหาหน่อยนึงนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยปกปิดพอสมควร เผลอๆอาจจะมากกว่าตัว เมเบลีนเมื่อกี้อีกด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างหนานะ แต่คือในความหนาเนี่ยก็ ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้หนักหน้าหรือว่าอะไร อาจจะต้องแบบลงแป้งนิดนึงนะคะ แต่ว่าหน้านุกอะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ปกปิดนะ ตัวนี้นุกก็เลยไม่ค่อยแบบว่าหยิบมาใช้ เพราะว่าชอบตัวเมื่อกี้มากกว่า ตัวเมื่อกี้มันเลิศมากเลย อย่าหยุดค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นอันนี้เลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกของ CC ครีมเลยไหมสำหรับ Cathy Doll นะคะ อันนี้คือ Speed White CC Cream ที่เคยใช้ตั้งแต่สมัยมัธยม พอมาลองตอนนี้เดี๋ยวเราดูว่าแบบมันโอไหม แต่ว่าที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกว่ามันไม่มีแบบว่าฝาปิดอะค่ะ มันก็เลยแบบต้องบีบออกมาอย่างนี้ใช่ปะ คือตัวนี้มันจะคล้ายๆกับตัวสมูโตะตรงที่แบบว่า มันแทบไม่ใช่แบบไม่เห็นผลอะ คือมันเป็นเหมือนเบสบางๆที่ทำให้หน้าของเราแบบ ขาวขึ้นเฉยๆนะคะสำหรับตัวนี้ไม่ปกปิดไม่อะไรเลยไม่ใช่สีเดียวกับรองพื้นไม่อะไรเลยแต่ว่าทำให้ขาวขึ้นนิดนึงนะ เหมือนแบบปรับสภาพผิวหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์ของเขาที่แบบเน้นความแบบเบาหน้าไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เยอะๆก็คือค่อยลงรองพื้นอะไรอย่างอื่นต่ออย่างเงี้ยนะพอลงไปที่หน้าแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ปกปิดอะไรหรือว่ามันก็แบบไม่ได้ช่วยอะไรมากอย่างเงี้ยนะคะแล้วประเด็นคือมันไม่มีฝาด้วยนะหนูก็เลยแบบไม่ค่อยได้เลือกเอามาใช้นะถ้าเป็นตอนแบบเด็กๆเมื่อก่อนที่ยังไม่มีทางเลือกอะมันก็มีอันเดียวก็คือต้องใช้ใช่ไหม มาถึงตัวต่อไปนะคะอีก2ตัวสุดท้ายนะอันนี้ก็เป็นของนามินะคะนามิ Double Gluta Miracle BB CC ค่ะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีพวกหยดน้ำนะคะแตกตัวออกมานะสีครีมของเขาเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบสีที่แบบชมพูชมพูหน่อยนะคะบีบออกมาแล้วเนื้อครีมจะคล้ายๆพวกที่แบบว่าไม่ค่อยออกสีนะคะ พอเกลี่ยไปก็จะเป็นแบบเป็นน้ำไปเลยแต่ว่าอันนี้จะช่วยเรื่องความขาวนะไม่ได้ช่วยเรื่องปกปิดก็คือเหมือนปรับสภาพผิวให้มันแบบขาวขึ้นเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวด้วยน้ำแร่นะ ถามว่ารู้สึกดีกว่าไอ้สองอันเมื่อกี้ไหมก็คือรู้สึกดีกว่าตรงที่มันอย่างน้อยมันก็ยังมีหยดน้ำมานะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันขาวขึ้นเห็นไหม ถ้าเกิดว่าหน้าดีอยู่แล้วเราต้องการแค่ความขาวขึ้นอะไรเงี้ยก็นึกว่า อันนี้แบบ work ค่อนข้าง work กว่าไออันเมื่อกี้ที่แบบว่า ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ แต่จริงๆพวกนี้นุกแนะนำให้ใช้พวกที่แบบว่ามีสีนิดนึงแล้วแบบปกปิดนิดนึงนะคะเพื่อให้หน้าเราแบบกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ที่เอามาก็คือตัวนี้ อันนี้คือนามิ Beauty Secret White BB CC Cream ค่ะก็กลายเป็นการผสม BB กับ CC Cream อีกเช่นเคยก็ตัวนี้นะคะบีบออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างข้นนิดนึงนะคะก็คือไม่เหลวเป็นน้ำเหมือนแบบตัวอื่นๆนะคะบางตัวที่แบบเป็นแบบรองพื้นแบบเนี้ยบีบออกมาแล้วจะค่อนข้างเหลวนะแต่ว่าอันนี้ข้น ประเด็นคือตัวนี้เนี่ยค่อนข้างขาวนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่แบบ คนขาวหน่อยน่าจะลอย เพราะว่าค่อนข้างขาวเลยอะนะ ให้ดู อันนี้ก็ยังแบบมีความเย็นของน้ำอยู่นะคะแต่คือเขาจะเน้นเรื่องขาว เนื้อก็จะหนักกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึงนะ ก็คือเหมือนให้การปกปิดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างนี้ โอเคค่ะหลังจากที่เราดูรีวิวของทุกตัวไปเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คงจะมีคำถามว่าตัวไหนที่นุกคิดว่าเป็นCCBB ครีมซองที่เป็นหนึ่งในใจของนุกที่แบบให้เป็นที่หนึ่งนะคะนุกชอบตัวนี้มาก อยากให้แบบไปลองดูว่ามันแบบมัน work จริงแล้วมันก็แบบหนึบๆด้วยนะคะส่วนสีผิวเนี่ยมันก็โอเคด้วยไม่ได้แบบดำจนเกินไปหรือว่าขาวจนเกินไปอะไรเงี้ยนุกว่าตัวนี้แบบโอเคเลยนะส่วนลำดับที่2ที่ชอบก็คือตัวที่เคยใช้ไป ก็คือไอ One Step Wow นะคะแล้วก็ตัวที่3ที่ค่อนข้างชอบก็คือตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีที่ปิดก็ตามแต่ก็ช่างมันเถอะ20 บาท ก็ใช้ก็ทิ้งไปนะ ก็ชอบ3ตัวนี้ เพราะว่านุกชอบแบบความแบบปกปิดนะคะนุกก็เลยชอบ3ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายปกปิดเนี่ยก็แนะนำ3อันนี้นะคะแต่ถ้าใครไม่ใช่แบบสายปกปิดนะคะนุกก็แนะนำ2อันนี้ส่วนอีกอันนึงเราจะไม่พูดถึงมันนะคะ2อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นก็คือเป็น Secret White BB CC Cream คืออันเนี้ย เนี่ยอันนี้นะแล้วก็อีกตัวนึงคืออันนี้ที่ปกปิดน้อยกว่านิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจของนุกทั้งสองก็เป็นแบบปกปิดกับเป็นแบบเพิ่มความขาวใสนะคะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในฝั่งไหนก็ลองไปเลือกเอาดูนะคะแล้วก็ทุกอันเนี่ยหาซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยนะหนูก็ ราคาเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่าก็ต้องลองไปเดินดูมันก็แบบ29 39อะไรอย่างงี้แล้วแต่อันนะคะ ส่วนอันอื่นๆที่แบบหาไม่เจอไม่ได้เอามารีวิวเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย